สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 12 ธันวานะครับ 2564 นะฮะหรือ 12 12 นั่นเองนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมานำต้นส้มนะฮะส้มเขียวหวานมาลง เข่งกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลงเสร็จแล้วเราจะย้ายไปปลูกด้านในนั้นนะครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับลึกๆเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะดูว่าสถานที่ตรงนี้จะเหมาะสมไหมเดี๋ยวเราจะสำรวจด้านในก่อนนะครับ อันนี้คือต้นส้มนะฮะที่เราจะนำมาลงกระถางนะครับ อายุเกิน 1 ปีฮะ1 ปีเศษๆนะฮะที่เป็นส้มที่เราเพาะเมล็ดขึ้นมานะครับนี่นะครับ จะเห็นได้ว่าต้นก็โตได้แค่นี้นะครับ แต่ว่ารากของเขานั้นนะครับ ใช้ออกนอกก้นกระถางนะฮะเดี๋ยวเราคงจะต้องตัดกระถางนี้ทิ้งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้รากเขาขาดมากเกินไปนะฮะอาจจะทำให้ต้นเขาตายได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนสถานที่กันนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราจะย้ายมาอยู่ด้าน ข้างต้นตะขบนะครับ อันดับแรกนะฮะเราเตรียม Starkle G นะฮะรองก้นหลุมก่อนเลยนะครับ นี่นะครับรองแบบนี้นะครับ ป้องกันมดและแมลงนะครับ ก็ใส่ไป สัก2ช้อนแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็ภาชนะที่ใส่นะครับ กระถางก็เป็นเข่งขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ก็ใส่ไป2ช้อนนะครับก็ประมาณ4กรัมนะครับ เมื่อรองก้นหลุมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมดินนะฮะดินใส่ดินกันลงไปนะครับ ดิน1ถุงนะดินเจ้าเดิมนะฮะที่มาจากสวนยายเนียงนะครับ ขอบคุณสวนยายเนียงนะฮะที่ ได้ผลิตดินที่มีคุณภาพนะครับ ให้กับเรานะครับ ก็ ท่านใดต้องการจะซื้อนะครับ ก็ติดตาม ติดต่อนะครับเพจสวนยายเนียงได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมดินใส่เข่งกันก่อนนะครับ เมื่อเราเทดินใส่เข่งเสร็จเรียบร้อยครับ ก็เอามือนะครับเกลี่ยดินนะครับ ให้ทั่วๆกันก่อนนะครับ ก็จะได้ดิน1ถุงนะครับ ก็จะได้ดิน ประมาณในเข่งเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็ มันมีก้นหลุมอยู่แล้วนะฮะหน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมลงต้นอะไรไปนะ อาจจะเป็นมะม่วงหรือไงเนี่ยนะครับ แล้วก็ น่าจะมีตัวเงินตัวทองนะมาทำให้ต้นนั้นนะครับ เข่งนั้นล้มนะฮะเดี๋ยวอันนี้มุมนี้นะครับ ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มตัดกระถางนะฮะอย่าให้โดนรากเขามากนะฮะก็คือรากสามารถขาดได้นะครับรากเขาก็สามารถงอกได้เหมือนกันนะแต่ว่ารากขาดมากๆนะต้นอาจจะเหี่ยวเฉาแล้วก็อาจจะตายได้นะครับในบางกรณีนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจนะนี่เป็นการทดลองนะฮะดูว่าการทำแบบนี้นั้นจะได้ผลไหมนะฮะทางผมเองก็ไม่ได้มีความรู้ด้านเกี่ยวกับเกษตรโดยตรงนะครับ ก็ เราก็มาทดลองทำกันนะครับ ดูที่ว่า สิ่งที่เราทำเนี้ยมัน สามารถที่จะช่วยให้การปลูกต้นไม้นั้นนะครับประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใดนะครับ แต่ละคลิปที่เราทำออกมาเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ถูกต้องนะฮะไม่ถูกต้องไม่ถูก ขั้นตอนอะไรต่างๆ ด้านการเกษตรนะแล้วก็อาจจะดูฟุ่มเฟือยบ้าง แต่ว่าก็มันก็เป็นสิ่งหนึ่งในการทดลองนะครับ เป็นการปลูกต้นไม้อย่างหนึ่งนะของคนที่อยู่ในเมืองนะครับ ที่ไม่ค่อยมีเวลาเป็นคนที่ทำงานประจำนะหาเช้ากินค่ำนะครับ แบบนี้นะครับ จะมีเวลาก็เฉพาะช่วงเย็นหรือว่าวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ หรือว่าช่วงค่ำๆไปนะครับ ดูซิว่าการปลูกต้นไม้แบบนี้นั้น มันได้ผลมากน้อยสักเพียงใดนะครับ เรามาทดลองกันนะครับ ใครที่ปลูกต้นไม้ที่อยู่ในเมืองนะฮะก็มาทดลองดูทำวิธีการปลูกกันได้นะครับ วันนี้เราก็จะบิดหักนะฮะฉีกกระถางนะครับออกนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ว่าอาจจะตำมือนะครับ ท่านที่จะทดลองทำตามว่าควรจะใส่ถุงมือนะถุงมือผ้านะฮะป้องกันการบาดมือนะครับ นี่นะครับก็ต้องออกแรงฉีกกันหน่อยนะหรือถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ต้องอาจจะต้องมีการตัด รากให้ขาดออกไปบ้างนะครับ เมื่อเรานำต้นส้มนะฮะออกจากกระถางได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำฝังลงในดินแล้วก็เอาดินนะครับกบแบบนี้นะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าเรามีดินอยู่ประมาณครึ่งเข่งนะฮะก็เดี๋ยวเราลองปลูกกันดูก่อนนะครับ ว่าดินครึ่งเข่งนี้จะทำให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นการรดน้ำนะฮะแล้วก็ ตั้งพักไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตนะฮะการเจริญเติบโตของต้นส้มนี้ให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในระยะต่อไปนะอาจจะอีกประมาณ 1 เดือนข้างหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ